กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yggdra Chronicle นะครับโดยคลิปนี้เราก็จะมารีวิวกิจกรรมแรกนะครับผมแพะดำคือใครกันนะครับนะซึ่งต้องบอกว่าอีเวนต์รอบนี้ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกทำให้เลเวลศัตรูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่ายากอยู่ดีนะครับผมในส่วนของผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับนะดังนั้นเราต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อรับมือกับอีเวนต์แรกว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ โดยอย่างแรกครับนะก็น่าจะเป็นในส่วนของการ พูดถึงในส่วนของตัวกิจกรรมกันก่อนนะครับนะในส่วนของการตัวกิจกรรมครับผมก็จะเป็นการผจญภัยการอ่านเนื้อเรื่องต่างๆนะครับนะโดยเราสามารถที่จะเข้าไปที่ตัวหมุนต่างครับมันจะเป็นการเคลียร์ตามเนื้อเรื่องเลยนะเราจะเป็นการเคลียร์ครั้งเดียวจะไม่สามารถกลับมาเคลียร์ย้อนหลังได้ก็คือผ่านแล้วผ่านเลยนะครับนะและเมื่อเราผ่านแต่ละด่านแต่ละด่านเนี่ยเราก็จะได้เพชรตรงส่วนนี้มาเพิ่มนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดใครที่ประมาณว่า ตีไปแล้วจะกลับมาตีย้อนหลังอันนี้ไม่ต้องห่วงครับผมตีไม่ได้นะครับนะผ่านแล้วคือผ่านเลยและเมื่อถึงอันสุดท้ายครับผมก็จะเป็นห้องบอส Robot Number One นะครับนะซึ่งก็เป็นบอสที่ถือว่ามีความยากระดับหนึ่งเลย เมื่อเราเข้าไปต่อสู้ครับผมนะมันก็จะมีบอสที่มีความยากแต่ละอย่างแต่ละอย่างออกไปเมื่อเราใส่ตัวละครที่เป็นตัวละครโบนัสนะครับผมเราก็จะได้ของรางวัลมากขึ้นนะครับนะซึ่งตอนนี้ก็จะมีตัวละครที่เป็นสายฟรีอยู่3ตัวเลยครับก็คือเอริกา โซเนียและก็มารุรุนะครับนะและต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวแท้งนะครับผมตัวใหม่ที่จะเข้ามาเป็นตู้กาชาซีซั่นแรกเลยก็ว่าได้ครับผมนะครับเป็นตัวของเฮน่ากับตัวของซาร่านะครับนะสองตัวนี้ถ้าเกิดเราใส่ตัวละครตัวนี้ในปาร์ตี้ก็จะได้โบนัสสูงถึง 40% ต่อตัวนะครับผมนะซึ่งถือว่าเยอะมากนะใส่ตัวเร็วนี่คือพวกนี้เลยดีกว่าแน่นอนนะแล้วก็ตัวละครพวกนี้ก็เก่งด้วยนะครับนะก็ถ้าเกิดเข้ามาก็ยังไงก็สะสมเพชรและอย่าลืมรอเตรียมกาชากันด้วยนะครับ อ่ะต่อไปครับผมมาดูในส่วนของข้อมูลบอสกันดีกว่านะครับนะบอสเป็นสายเทคโนโลยีนะครับนะดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ตัวละคร ไทเวทมนต์ก็คือสีฟ้าครับผมไปทำการลุยได้และแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดผ่านปุ๊บเนี่ยเราก็ได้โบนัสมากขึ้น นะ นะครับตัวระบบครับผมนะมันจะจดจำเลยนะถ้าเกิดเราใส่ปุ๊บของผมเนี่ยคือผ่านแล้วก็ใส่โบนัส15ก็คือผมใส่ตัวของมารุรุกับตัวของอิริก้าไปก็ได้ของมากขึ้นมา 15% นะครับนะก็ลงไปตรงส่วนนี้ และก็ในส่วนของการเคลียร์นะครับผมนะถ้าเกิดเราผ่าน3ดาวปุ๊บเราสามารถกด skip ข้ามได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ตั๋วนะครับก็สามารถเอาพวกใครที่ประมาณว่า stamina ล้นนะครับผมนะหรือประมาณว่าไม่มีเวลาเล่นครับก็อาจจะเอามา stamina มาลงตรงนี้ก็ได้นะถือว่ายังพอคุ้มค่าบ้างนะครับนะในส่วนนี้เนี่ยก็เวลาตีผ่านนี่ก็ต้องมีของได้พวก cover และก็พวกหีบต่างๆนะครับนะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆก็ไปรอลุ้นเอาอีกทีหนึ่ง อ่ะโอเคนะครับแน่นอนว่ายิ่งผ่านระดับยิ่งสูงของรางวัลยิ่งดีและก็ศัตรูก็ยิ่งยากตามไปด้วยนะแน่นอนว่าพอผ่านครบเนี่ยตัวส่วนนี้ก็ได้ของเยอะอยู่แล้วก็ยังมีความยากระดับสูงให้เราไปรอลุ้นตีได้ด้วยนะครับนะก็ถือว่าโหดมากพลังเป็นหมื่นเลยนะครับอันนี้ก็คือเอาไว้หลังจากที่อีเวนต์มารอรันรอบสุดท้ายกันละกันนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของของขวัญกันหน่อยดีกว่านะหรือของรางวัลครับมีอะไรให้หน้าแรกบ้างนะครับนะอย่างแรกครับผมก็คือเศษตัวละครนะครับผมเศษของเฮเลนากับซาร่าเขาบอกเลยว่าค่อนข้างจะถือว่าดีแต่ว่าตัวมันก็แลกแพงนะครับนะถ้าเกิดเราไม่มีแต้มโบนัสสูงๆเนี่ยค่อนข้างจะถือว่ายากจริงๆคือดูก็รู้แล้วว่าประมาณว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ของเพลงเนี่ยคุณต้องมีตัวโบนัสในส่วนของการลงดังนั้นเนี่ยก็ถือว่ายากเอาเรื่องเลยถ้าเกิดใครที่ไม่กดกาชาตัวนี้นะ
いらっしゃいです。
แล้วก็มีเศษของเอมิลี่นะครับผมแล้วก็เอมิเลียนะครับผมนะสองตัวนี้อยู่ด้วยกัน ก็ถือว่าโอเคทั้งคู่นะครับนะแต่พวกนี้ก็อย่างที่เห็นเนี่ยว่ายังยากอยู่ดีในเรื่องของการลงทุนอยู่ อ่ะต่อไปนะครับผมหินวิญญาณ robot number one นะครับ number two ก็แล้วกันขออภัยนะอันนี้ก็คือจะเป็นการไว้เป็นการ์ดคู่หูนะครับผมเพราะถ้าเกิดเราผ่านอีเวนต์เนี่ยเราจะได้การ์ดคู่หูด้วยเราก็สามารถใช้เศษตัวส่วนนี้ในการอัพได้นะครับต่อไปครับผมโคมไฟตั้งโต๊ะอันนี้เป็นพวกของแต่งบ้านนะครับนะตัวกาชาอันนี้แหละครับของดีนะครับผมนะอย่าลืมเข้ามาเก็บตุนไว้แลกด้วยนะ
もっと買ってくれてもいいですよ。
นะครับนะ นะครับผมมาแลกตรงส่วนนี้ได้นะต่อไปครับผมก็คือเป้าหมายก็คืออันนี้เป็นของขวัญนะครับผมนะก็เอามาให้ซึ่งสามารถแลกได้แค่1ขั้นต่อ1อันซึ่งตัวส่วนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าค่อนข้างจะแพงเอาเรื่องเลยนะแต่เกิดใครต้องการพัฒนาสายตัวละครก็จัดไปต่อไปครับผม Elemental นะครับผมระดับสูงสายเทคโนโลยีเวทมนต์และก็ธรรมชาติอันนี้ของดีนะครับนะบอกไว้ก่อนอันนี้คือของดีมากเพราะว่า ช่วงต้นๆเนี่ยการที่เราจะพัฒนาพวกคู่หูครับผมระดับสูงเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากซึ่งเราจะใช้ของพวกนี้ในการอัพนะครับนะ ดังนั้นของพวกนี้ถือว่าสำคัญนะครับนะแลกมาหมดเลยก็ได้ครับเพราะว่ากว่าจะไปฟาร์มได้นี่คือยากแน่นอนอยู่แล้วส่วนพวก2ระดับกลางกับระดับล่างนี่อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับผมนะเรียกว่าเกะกะเลยก็ว่าได้นะครับนะส่วนใหญ่ก็คือพวกระดับกลางเนี่ยก็จะเป็นพวกระดับ SR นะครับผมนะส่วนระดับสูงเนี่ยเป็นพวก SSR ครับนะใช้พัฒนากันไปถ้าเกิดใครใช้ตัวละครสัตว์คู่หูครับผมที่ยังเป็น SR อยู่ก็มาแลกตัวส่วนนี้เพิ่มก็ได้นะ ส่วนพวกนี้ก็เป็นพวกระดับ R นะครับนะ ต่อไปครับผมก็คือพวกสไลด์ไว้ของอัพนะครับอันนี้ก็อัพไว้ได้เลยนะเพราะว่าเราจะไปฟาร์มพัฒนาค่อนข้างใช้เวลานานดังนั้นมาแลกตัวส่วนนี้ครับผมคุ้มแน่นอนนะ เอาไปพัฒนาตัวละครเราจะได้เก่งขึ้นไวๆนะครับและก็ขาดไม่ได้ครับผมก็คือ EXP กับเงินนะครับนะขอบอกเลยว่าเกมนี้เงินนี่หายากมากนะครับนะแต่จะเอาแต่เงินเนี่ยก็สามารถหาวิธีการอื่นได้หลายทางมากดังนั้นก็แนะนำพวกของที่มันหายากอย่างเช่นพวกตั๋วกาชานะครับตั๋วกาชาElemental นะครับผมแล้วก็ในส่วนของสลามนะครับนะพวกนี้ก็แล้วกันนะครับนะจะได้ช่วยให้ตัวละครของเราพัฒนาได้ไวขึ้นส่วนเศษตัวละครพวกนี้อันนี้ก็แลกได้นะไม่ใช่ว่าแลกไม่ได้นะเพียงแต่ว่ามันต้องดูในส่วนของโบนัสด้วย แต่พุ่งตรงว่าเป็นการลงทุนระยะยาวก็คุ้มอยู่แต่ว่ามันก็เปลืองเอาเรื่องเหมือนกันนะ โอเคนะครับนะแม้แต่เศษเอมิเลียนี่น่าสนมากเลยเอาไว้ไปใน PVP ได้นะครับ เช่นเดียวกันครับผมในส่วนของตัว quest ครับตัว quest ก็มีในส่วนของการแจกของเพิ่มนะครับนะเนี่ยมันจะแจกการ์ดคู่หู
ここでミッションの確認と報酬の受け取りをすることができます。
นะครับแจกการ์ดคู่หูแล้วก็
塵も積もればなんとやら。
ยังมีในส่วนของเศษเพชรนะครับผมแล้วก็มีตัวกาชาแจกตัวส่วนนี้เพิ่มด้วย
いただいたものはぜひ冒険に活用させていただきましょう。
โอเคทีนี้มาแนะนำในส่วนของการตีบอสตัวแรกกันดีกว่านะครับนะตัวละคร
この私のライバルとして
หุ่นยนต์นะครับผม Robot Number One นะครับเป็นตัวละครเทคโนโลยีนะครับนะซึ่งถ้าเกิดใครเป็นสายฟรีเนี่ยก็
エリカ を 挙げられることが
อาจจะตียากนิดนึงนะครับนะแต่ก็มีตัวละครก็มีแจกมาเหมือนกันก็อาจจะใช้ตัวของ โมลาน่านะครับผมในเรื่องของการทำ damage ก็ได้นะเพราะว่าโมลาน่าก็เป็นตัวที่แจกกันมาทุกคนอยู่แล้วช่วงต้นเกมนะครับนะก็สามารถใช้ตัวละครตัวนี้ได้แล้วก็ปั้นขึ้นมาครับแถมโมลาน่าก็เอาไปลุยใน
モラナ、頑張る、です。
arena ได้ด้วยก็ถือว่าเป็นการปั้นมาแล้วก็ลงทุนเผื่อ arena ในอนาคตกันละกันนะ ก็ปั้นมาเพื่อเอาไปตีบอสหลักๆเลยครับโมลาน่านะครับ นะถามว่าตัวอื่นได้ไหมครับผมก็ได้ครับผมนะแต่คือผมไม่รู้ว่าคุณจะกาชาได้3ดาวตัวไหนนะครับความจริงตัวของ โนระนะครับผมนะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะหรือจะเป็นตัวของสเตฟานีนะครับผมอันนี้ก็โอเคนะเอามาใช้งานได้ในส่วนของตัวละครเริ่มต้นถ้าเกิดใครที่รีหาสเตฟานีก็จัดไปได้เลยครับนะส่วนโมราน่านี่คือมันเป็นของตายอ่ะทุกคนได้มาชัวร์ๆนะก็สามารถปั้นตัวนี้เอาตัวรอดได้เช่นเดียวกัน มีตัวอื่นแนะนำเพิ่มอีกไหมนะครับผมนอกจากตัวของโมราน่าแล้วนะครับนะก็ถ้าเอาจริงๆเนี่ย เอาเป็นสาย damage นะสาย damage ก็มีไม่กี่ตัวจริงๆเริ่มต้นเกมมันตัวละครนี่ไม่ค่อยเยอะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฟรีของฟรีก็โมราน่าปั้นมาเพื่อรับมือกับบอสกิจกรรมตัวแรกนะครับนะก็น่าจะช่วยทำ
あ、ちょっと、今私のこと子供っぽいって思ったでしょ。
damage ได้ดีถึงระดับหนึ่ง
そういうのわかるんだから。
โอเคครับก็น่าจะมารีวิวกิจกรรมอันแรกครับผมของตัวเซิร์ฟเกมไทยนะครับผมนะของ Yggdra Chronicle เพียงเท่านี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ